อันนี้ไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ ตอนนี้อ้อมจะมา ทำคลอดให้ดูกันนะคะ ก็เราก็จะเลือก ที่เขา ใกล้จะ คลอดแล้วนะคะ สีจะเป็นประมาณนี้ สีจะประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาใกล้คลอด เราก็จะช่วยทำคลอดให้เขาเพื่อ ที่มันจะได้รวดเร็วแล้วก็ สามารถจะเก็บ รังใหม่ขึ้นมาไว้ใหม่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ คราวนี้เราก็จะคัด อย่างนี้นะคะ เตรียมทำคลอดค่ะ ของอ้อมจะใช้วิธีนี้นะคะ ว่าทำคลอดเพื่อให้มัน เปอร์เซ็นต์การรอดเยอะขึ้น แล้วก็ เราเก็บรังใหม่มาวางได้เลยนะคะ มันจะไม่เยอะเกินไป ไม่งั้นมันก็จะเต็มตะกร้าไปหมด เราก็จะ ต้องหาพื้นที่วางให้มันเยอะอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นประมาณนี้ที่เราจะทำคลอดนะคะ เตรียมไว้ก่อน นี่เราก็หา มีอันไหนดำอีกไหม เดี๋ยวถ้าไม่มีแล้วเราก็ไปเตรียมทำคลอดกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการช่วยทำคลอดหอยเชอรี่นะคะ ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ ทิชชู่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รังไข่ที่เราเตรียมไว้ นี่ค่ะ เป็นรังไข่ที่ ออกเป็นสีดำๆเทาๆเข้มๆอะค่ะ เหมือนเขาแบบ ใกล้จะแบบ กระเทาะเปลือกออกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราไม่รอนะคะ เราจะช่วยเขาเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าอ้อมจะทำยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะ จะมาทำคลอดหอยกันแล้วนะคะ ทำคลอดหอยเชอรี่สีทองนะคะ แล้วก็จับ ไข่มาวางบนทิชชู่นะคะ แล้วก็ บี้บี้บี้เขาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หรือใครจะจับขึ้นมาแล้วก็บี้แบบนี้ก็ได้นะคะ สังเกตดูว่าถ้าบี้ไม่หมดก็ บี้อีกสักหน่อยนะคะ แต่อย่าบี้แรงมากนะคะ เดี๋ยวตัวเขา แตกตายอีก ก็จะเป็น ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำคลอดลูกหอยนะคะ ใครชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อมจะทำคลิปดีๆที่อ้อมทำเอง แนะนำให้ทุกคนได้ดูนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเอาหอยไปอนุบาลที่กระชังนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่า จะปล่อยหอยลงกระชังได้แบบไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงกระชังอนุบาลแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระชังอนุบาลของอ้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยหอย ลูกหอยเชอรี่ลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ปล่อยไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นกระชังอนุบาลนะคะ แล้วก็ ปล่อยลงไปได้เลย ให้เขาไต่ออกเองนะคะ วางลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ที่ติดอยู่ที่นี่เราก็ล้างออกแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นการปล่อยลงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราปล่อยให้เขาเดินเองนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ ส่วนทิชชู่ก็ ปล่อยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเขาอิ่มน้ำเดี๋ยวเขาก็จะจมลงไปเองนะคะ อันนี้อันเก่าเนี่ยมันก็ไปหมดแล้วค่ะ มันก็ลง ไปในน้ำหมดแล้วนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ นี่จมก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาก็อยู่ในนี้ อย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ทำการปล่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวพอเขาพอจะเห็นแล้ว เดี๋ยวอ้อมจะ มาอัปเดตให้ดูนะคะว่า เขาจะเยอะขนาดไหนเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มีข้อสงสัยก็ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวอ้อมจะ ให้เบอร์โทรไว้ที่คลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ